ระหว่างวันที่ 11 – 19 มิถุนายน 2567 องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 ทั้ง 7 อำเภอ โดยภายในงานประกอบไปด้วยนิทรรศการผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน การมอบรางวัลการประกวดโครงการหมู่บ้านก่อการดีครั้งที่ 6 การส่งมอบวัสดุและเคมีภัณฑ์สำหรับใช้ในการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกระยะที่ 2 การส่งมอบอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน การมอบอุปกรณ์เพื่อจัดตั้งศูนย์ยืมคืนประจำอำเภอ การบรรยายหัวข้อ ถามตอบปัญหาน่ารู้ ฉบับอบจ.ก่อการดี โดยนางเรณู ณ นักวัฒน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน การบรรยายหัวข้อ อบจ.ก่อการดี รวมพลังเครือข่ายสร้างสรรค์แม่ฮ่องสอน โดยนายอัครเดช วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน และกิจกรรมร่วมเสนอปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่